สวัสดีท่านผู้ชมคลิปของทาง GT-R MAXX นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Ora Goodcat เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของทาง Great Wall Motor นะครับ และเป็นโมเดลเรือธงอีกหนึ่งรุ่นที่รับไม้ต่อจาก Haval H6 นะครับ ครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่ทีมงาน GT-R MAXX ได้มาทดลองขับ Ora Goodcat นะครับ ถือว่าเป็นรถที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าตัวของ Ora Goodcat เนี่ยมีสมรรถนะเป็นยังไง ขับเป็นยังไง ผมก็ได้มาทดลองขับเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก่อนอื่นเลยทริปครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปยังฉะเชิงเทราเส้นทางที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเส้นทาง on road เป็นหลักนะครับ ก็คือใช้งานทุกวันเลย จะได้ลองทั้งในเรื่องของเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสาร ช่วงล่างเวลาที่แบบเดินทางไกลๆเนี่ยมีอาการเหนื่อยไหมสำหรับคนที่นั่งแถว 2 เป็นหลักนะครับ นอกจากนี้เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองอัตราเร่งต่างๆเนี่ยครั้งนี้ก็ได้ลองค่อนข้างเต็มที่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Ora Goodcat นะครับไฟหน้าเขาจะใช้ไฟหน้าแบบ LED เลย ดีไซน์ให้เป็นแบบ Cat Eye ก็คือเป็นดวงตาของแมว พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างพิเศษ เพราะว่าไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมเป็นวงกลมเลย เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเองเนี่ยต้องบอกว่าไฟท้ายเนี่ยหลายคนหาว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมด้านท้ายรถอ่ะดูแล้วเนี่ยมันมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนที่เป็นฝาท้ายแล้วก็ส่วนที่เป็นกันชน ส่วนที่เป็นไฟท้ายจริงๆเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ strip light ก็คือไฟท้ายที่เป็นลากยาวนะครับอยู่ใต้ขอบกระจกด้านหลัง
ส่วนไฟเลี้ยว นี่ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นกันชนนะครับ อยู่ฝังอยู่ทั้งสองข้างของกันชน นอกจากนี้ก็ยังมี เรียกว่ากล้องมองหลังด้วย พอกล้องมองหลังเสร็จปุ๊บก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ช่วยในการถอยหลังด้วยนะครับ โดยรถที่มาทำการทดสอบในวันนี้เนี่ยมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือรุ่น Pro 400 แล้วก็รุ่น Ultra 500 ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Pro 400 นะครับ เพราะว่าจากระยะทางที่ดูจากมาตรวัดเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 400 โล แล้วก็กับยางขนาด 18 นิ้ว 215 แล้วก็ 50 18 นะก็จะอยู่ในรุ่นของรุ่น Pro 400 กิโลเมตรนะครับ ส่วนรุ่น Ultra 500 เนี่ยก็จะใช้ยางเซตเดียวกันชุดเดียวกันนะครับ ก็คือ 215 50 ขอบ 18 ส่วนในเรื่องของแพลตฟอร์มในการออกแบบการดีไซน์ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าทาง Great Wall เนี่ยเขาใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Lemon แพลตฟอร์ม Lemon เนี่ยสามารถนำไปใช้กับรถหลากหลาย segment นะครับ ทั้งในเรื่องของรถ BEV รถแบตเตอรี่นะครับ หรือรถเนี่ยรถไฟฟ้า แบ่งย่อยได้ทั้ง SUV ซีดาน รวมไปถึงรถสไตล์คูเป้นะก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่นำไปใช้ได้หลากหลายด้านข้างของตัวรถนะครับ ต้องบอกว่าเขาดีไซน์ได้อย่างลงตัวเลย ตั้งแต่ซุ้มล้อหน้า ประตูนะครับทั้ง 4 บานแล้วก็เรื่องของซุ้มล้อหลังเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว ฝาท้ายเป็นสวิตช์ไฟฟ้ายังไม่ใช่ไฮดรอลิกหรือยกไฟฟ้านะครับ ก็คือยังต้องเปิดแบบปกติอยู่นะครับ ความจุของห้องบรรทุกสัมภาระนะครับ อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าลิตร ส่วนถ้าเมื่อพับเบาะเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะเพิ่มมาเป็น 800 กว่าลิตรนะ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิด 828 หรือ 838 ลิตรนี่แหละ ก็ถือว่ากว้างพอสมควร มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบ permanent magnet synchronous motor นะครับ พละกำลังสูงสุดที่ 152 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดที่ 210 นิวตันเมตร แต่ถ้าคิดเป็นหน่วย คิดพละกำลังเป็นหน่วยกิโลวัตต์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 105 กิโลวัตต์ด้วยกัน ความเร็วปลายเนี่ยอยู่ที่ 152 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุแบตเตอรี่นะครับในรุ่น Tech 400 แล้วก็ Pro 400 เนี่ยจะอยู่ที่ 47.788 กิโลวัตต์อาวเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต ส่วน Ultra 500 เนี่ยจะใช้แบตลิเธียม ternary นะครับ ความจุอยู่ที่ 63.139 กิโลวัตต์อาวระยะเวลาการชาร์จนะครับ DC เนี่ย 30%ถึง 80%เนี่ยใช้ระยะเวลา 32 นาทีในรุ่น Tech 400 แล้วก็ Pro 400 ส่วนถ้าชาร์จแบบ 0 ถึง 80%ด้วยกระแสตรงแบบ DC เนี่ยจะอยู่ที่ 45%ด้วยกัน ส่วน Ultra นะครับ Ultra 500 เนี่ยถ้าชาร์จ 30%ถึง 80%เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 40 นาที ส่วนถ้าเป็นชาร์จ DC นะครับ 0 ถึง 80%ก็จะอยู่ที่ 60 นาทีด้วยกัน ในโหมดชาร์จไฟบ้านนะครับแบบ AC Tech 400 แล้วก็ Pro 400 เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 8 ชั่วโมงด้วยกัน ส่วน Ultra 500 เนี่ยใช้ระยะเวลาการใช้ประมาณ 10 ชั่วโมง ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังนะครับเป็น Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลงเช่นกัน Disc Brake นะครับทั้งหน้าและหลังให้มาพร้อมเลย ส่วน Sunroof นะครับก็จะให้มาในรุ่นของ Pro 400 แล้วก็ Ultra 500 ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารของ Ora Goodcat กันหน่อย Ora Goodcat นะครับ เมื่อเข้ามาใน ห้องโดยสารสัมผัสแรกนะครับของ ห้องโดยสารต้องบอกว่าเขาใช้วัสดุ หนังหุ้มแบบนุ่มเนี่ยบริเวณคอนโซลหน้า วัสดุเนี่ยคล้ายๆกับ Alcantara นะครับ แต่ผมคิดว่ายังไม่น่าใช่ Alcantara นะครับ เบาะนั่งปรับสี่ทิศทาง ปรับสี่ทิศทางก็คือเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับเอนนะครับ ก็เป็นสี่ทิศทาง ยังไม่มีดันน่องนะ แล้วก็ยังไม่มีดันหลังนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ2ก้าน 2ก้านคือ 2 ก้านเป็นแนวลบอย่างนี้นะ เป็นตัวเป็นแนวคาดยาว แล้วก็พวงมาลัยแบบ multifunction ปรับขึ้นลง 2 ทิศทางขึ้นและลงเท่านั้น ยังไม่มีแบบดึงเข้าดึงออกนะ แบบ tele ยังไม่มี ก้านปัดน้ำฝนกับก้านไฟเลี้ยวอยู่สลับกับรถญี่ปุ่นนะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนก้านปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เลือกเกียร์แบบelectric shifter คือใช้หมุนเอาใช้หมุน ใช้หมุนในการเลือกแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮมีให้ใช้อยู่ หน้าจอเป็นแบบ 17 นิ้วนะครับ ก็คือแบ่ง 10 นิ้วเนี่ยเป็นฝั่งเครื่องเสียง ส่วนอีก 7 นิ้วเนี่ยจะอยู่ฝั่งของมาตรวัดความเร็ว แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆของตัวรถ เข้ามาเนี่ยหลายคนคงงงนะครับว่า มันใช้งานยังไง ไม่มีปุ่มสตาร์ทเลย แค่เพียงกดเบรกเข้าไป รถก็จะค่อยๆ on กุญแจขึ้นมา พร้อมใช้งานแล้ว ก็คือมี ready ขึ้นมา พร้อมเสียงเนี่ยรถพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เนี่ยมีแค่นี้เลย ไม่ต้องมีปุ่มสตาร์ทสำหรับจอดนิ่งแล้วทำยังไงใช่ไหม มันจะมีตรงนี้จะมีปุ่ม อยู่ 4 ปุ่มด้วยกัน ปุ่มแรกก็คือปุ่มตัดไฟ ปุ่มปิด traction control ปุ่มปรับความสูงต่ำของไฟ แล้วก็เรื่องของโหมด อันนี้แปลกนะ ปกติปุ่มโหมดเนี่ย ปุ่มโหมดของรถเนี่ยจะอยู่ข้างคันเกียร์ แต่ของ Ora Goodcat เนี่ยมาอยู่ตรงนี้เลย มาซ่อนอยู่หลังพวงมาลัยเลย มันจะมีทั้งโหมด normal นะครับ โหมด sport eco auto มี 4 โหมดให้ใช้ด้วยกัน ในตัวนี้ของ Ora Goodcat นะครับ มีระบบ Wireless Charger มาให้ด้วยอยู่คอนโซลกลางใกล้ๆกับเกียร์นะ บริเวณคอนโซลกลางเนี่ยจะเว้าไว้สำหรับจุด ชาร์จมือถือ มี USB 2 พอร์ตด้วยกัน มี AC outlet มาให้ 1 จุด พร้อมกับที่วางแก้ว 2 จุดด้วยกัน ถัดขึ้นมาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ พอ on ขึ้นมาปุ๊บเครื่องปรับอากาศก็ทำงาน ตรงกลางจะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินไฟ hazard นั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเรดาร์นะครับ เป็นเรดาร์ในการทำงานร่วมกับระบบความปลอดภัยต่างๆ เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวที่ 2 ของ Ora Goodcat เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่เข้ามานะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวเบาะนั่งแถว 2 กันก่อน ซึ่งถือว่าเป็นหลาย ๆ คนสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับว่า นั่งเป็นยังไง อันดับแรกนะครับสำหรับคนที่มีความสูงระดับผมเนี่ยประมาณ 178 179 เนี่ย อาจจะนั่งไม่ค่อยสบายหนึ่งนะครับด้วยความที่แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่ใต้ floor plan ของตัวรถเนี่ย มันทำให้การวางเบาะของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะแบบ เวลานั่งแล้วเนี่ยขาค่อนข้างชันนะ เนี่ยอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยพอขาชันปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ เข่าเนี่ยไปดันท้องนะครับ คือเดินทางไกลอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะค่อนข้างจุกหรือว่าแบบอึดอัดบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนที่มาเป็นเรียกว่าเป็นแลกกันเลยนะครับ ก็คือ จุดนี้นะครับก็คือพื้นที่ตรงหัวเข่าเนี่ย legroom เนี่ยค่อนข้างเยอะ สามารถ ยืดออกไปได้ ก็ค่อนข้างเยอะเลยอยู่นะครับผม แล้วก็เรื่องของ พื้นที่เหนือหัวนี่ headroom เหลือประมาณ 1กำปั้นนะครับ ก็ถือว่านั่งได้อยู่ในตัวของการวาง เนี่ยการวางหมอนตัวเนี้ย support ดีนะ ตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างเอียงรับนะครับไม่ให้แบบว่าคือเหมือนทำมาลดอาการอึดอัดของคนนั่งที่ตัวใหญ่นะครับ ก็คือเอียงเบาะนิดนึงทำให้ นั่งสบายมากยิ่งขึ้นแล้วประกอบกับหมอนด้านหลังเนี่ย ไม่ต้องยกขึ้นเลย บางค่ายนะครับ ต้องยกขึ้นเพื่อที่จะให้มา support คอ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องยกขึ้นมานะ ก็สามารถ support คอได้แล้ว แล้วก็มี เท้าแขนด้วย เท้าแขนตรงนี้นะครับ มีที่วางแก้ว2ใบ ส่วนจุดที่เป็นจุดที่ผมติอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องการกรุเก็บเสียง ค่อนข้างชัดนะครับ เวลาขับมาไกลๆแล้วเนี่ย เสียงที่เข้ามาจากเสา C เนี่ยค่อนข้างดังพอสมควรเลย คือดังเลยล่ะนะครับ แล้วก็ตัวของช่วงล่างที่เป็น torsion beam อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์สำหรับส่วนตัวของผมนะ ค่อนข้างกระเด้งอยู่พอสมควร มีอาการที่แบบ ดึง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 ตามจังหวะนะครับ ก็ไม่ได้ช่วงล่างหลังอาจจะเป็นการที่เซตมานะครับ เผื่อน้ำหนักในการบรรทุก แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนชอบบางคนไม่ชอบแล้วแต่เลย แต่ว่าผมมองว่าถ้าสำหรับการใช้งานในครอบครัวเนี่ย จะเด็กหรือว่าจะผู้ใหญ่ก็ตามที่จะนั่งเนี่ย อาจจะมีอาการนะครับมึนหัว บ้างนะครับ
ระบบการช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ ระบบความปลอดภัยของในตัว Ora Goodcat เองเนี่ย ต้องบอกว่าเขามาอยู่ในเลเวล 2 แล้วนะ ในโหมดการขับขี่อัตโนมัติเนี่ย ผู้ขับขี่เองยังต้องเป็นคนตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ แต่ว่าในบางสถานการณ์เนี่ย รถสามารถช่วยเหลือในการขับขี่ได้บ้างอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ 100% ระบบความเร็วแปรผันอัตโนมัตินะครับ มีการทำงานพร้อมกับกล้องด้านหน้า แล้วก็ในเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติทำงานตามความเร็วที่ผู้ขับขี่ตั้งเอาไว้ เรื่องของ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ความเร็วต่ำ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทางตรงและก็ทางแยก อันนี้ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ในเรื่องของเบรกฉุกเฉินความเร็วต่ำเนี่ย เรดาร์จะทำงาน ตรวจจับสิ่งกีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นคนเดินข้ามถนน หรือว่ารถจักรยาน ในขณะความเร็วที่ไม่เกิน 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist เนี่ยก็มีมาให้ Lane Departure Warning นะครับ เตือนเมื่อรถจะออกจากนอกเลนเนี่ย ระบบนี้ก็จะช่วยด้วยนะครับในการ ขับขี่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบช่วยเลี่ยงในการเข้าใกล้รถใหญ่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 3 รูปแบบด้วยกัน เข้าช่องจอดทั้งในแนวตั้งแนวนอนหรือแนวเฉียง
เอาละครับสำหรับการทดสอบ Ora Goodcat ที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ ก็แบ่งด้วยกัน 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือ Road Test แล้วก็ใน Track Test นะครับผมก็คือ เรา test บนถนนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาช่วงเย็นก็จะมา ทดสอบในสนามกันต่อนะครับ ก็การทดสอบใน เรียกว่า on road test เนี่ยต้องบอกว่า Ora Goodcat เนี่ย ที่ไปลองขับมาในช่วง on road นะครับในช่วงบ่ายก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบสนอง เรียกว่าสมรรถนะเนี่ยไว้ใจได้นะครับในเรื่องของ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ระยะทางการเดินทางนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ย ในรุ่น Pro นะครับรุ่น Pro 400 ที่ลองขับเนี่ยระยะทางก็จะอยู่ประมาณ 300 ไปปลายๆบวกลบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ เรื่องของการเดินคันเร่งเป็นหลัก การขับขี่กันก่อนนะครับ การขับขี่เรื่องของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยออกแบบมาให้ใช้งานเรียกว่าน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือว่าสาวๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยมันปรับได้นะ ก็คือทั้งเรื่องของสบายแล้วก็เบาแล้วก็สปอร์ตที่ผมลองเนี่ยก็คือแบบ normal เลย แล้วก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยต้องถือว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย ในโหมด test ข้างหลังผมเนี่ยเป็น test ก็จะมี test 2สถานี สถานีแรกก็คือในการขับขี่แบบ handling test handling test ก็คือการขับขี่ในลายขับขี่นะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นลายเหมือนคล้ายๆ gymkhana นะครับ ก็เซตเรื่องอัตราเร่งนะครับ ช่วงล่างแล้วก็เบรกก็ค่อนข้างครบถ้วนทั้งสองสถานีนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ Great Wall Motor ประเทศไทยนะครับสำหรับทริปทดสอบ One Day Trip ของ Ora Goodcat นะครับก็ทำให้ได้ลองสมรรถนะครั้งแรกของ Ora Goodcat นะครับหรือแมวเหมียวที่หลายๆคนเนี่ยตั้งคำถาม อยากจะรู้ว่านิสัยใจคอเป็นยังไง คราวนี้ได้มารู้กันแล้วนะครับว่าเจ้าเหมียวตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดา ใครที่สนใจรถรุ่นนี้ไปลองนั่งลองขับก่อน แล้วจะได้คำตอบว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่าสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ